สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการทำอาหารเช่นเคยนะครับผม Chef Tak วันนี้จะทำอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเมนู เกี่ยวกับพืชสมุนไพรผักสมุนไพรนะครับเป็นมะระนะครับ กับกระดูกหมูอ่อนนะครับชื่อว่า แกงจืดมะระกระดูกหมูอ่อน ครับ สำหรับสรรพคุณมะระนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับหนึ่ง ป้องกันมะเร็งเต้านมนะ สำหรับ สุภาพสตรีนะครับแล้วก็สอง ลดระดับน้ำตาลในในเลือดนะครับ ครับสาม บำรุงตับนะครับเพิ่มเอนไซม์ในการทำงานของตับนะครับ สี่เจริญอาหารน้ำย่อยดีท้องไม่ผูกนะครับ ห้า แก้ไขสมานแผลนะครับที่ถ้าถ้าเป็นแผลนะครับเอาราก มะระมาต้มดื่มนะครับ นะครับผมเพราะว่า ในมะระนี่มีสารชื่อว่าสารชา เลนทีนและก็สารพอลิไทพีนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการทำ แกงจืดมะระนะครับ ก็วันนี้เรามีกระดูกหมูอ่อนประมาณสองกิโลนะครับ แล้วก็ มะระ นะครับสามกิโลกรัมนะครับ สำหรับส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆอินกรีเดียนนะครับ ก็มีเห็ดหอมนะครับ พริกไทยดำป่น ผงปรุงรสรากผักชีกระเทียม ซีอิ๊วขาวแล้วก็ เหล้าจีนนะครับ เราจะตุ๋นกระดูกหมู ให้มันเปื่อยสักหน่อยนะครับให้ คือทานง่ายไม่เหนียวนะครับแล้วก็เราจะใส่มะระลงไปนะครับครับเราน้ำเดือดนะครับ เราก็จะใส่กระดูกหมูอ่อน ตุ๋นกระดูกหมูให้ ให้เนื้อไม่คือไม่ ไม่เหนียวนะครับนะครับเราตุ๋นกระดูกหมูก่อนแล้วก็เราจะใส่ เครื่องเทศ สมุนไพรต่างๆลงไปนะครับเป็นกระเทียมรากผักชีเห็ดหอมนะครับตุ๋นพร้อมกันนะครับ ครับเราจะใส่เห็ดหอมนะครับเป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ เห็ดหอมนี่ก็ป้องกันโรค หลายอย่างนะครับ ตุ๋นกับ กระดูกหมูอ่อนให้มัน รสชาติเข้าแล้วนะครับเข้ากันแล้วก็ กลิ่นหอมนะครับ ครับเราจะปั่น สามเกลือนะครับมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำนะครับ หรือท่านจะโขลกก็ได้นะครับตาม ตามถนัดนะครับ ครับเราจะช้อนฟองที่เป็นมันออกหน่อยนะครับ อ่า เป็น ฟองนี้ก็เกิดจากอาจจะเกิดจากไขมันแล้วก็จากเลือด นะครับที่ติดกระดูกหมูมานะครับต้องช้อนออกก่อนนะครับจะจะได้ไม่คาวนะครับ แล้วก็การการตุ๋นนี่ก็น้ำ แก๊สเบาๆนะแก๊สเบาๆไม่ต้องไม่ต้องแรงมากนะครับ ตุ๋นเบาๆแก๊สเบาๆจะได้ประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ น้ำไม่แห้งเร็วเกินไปด้วยนะครับ แล้วก็กระดูกหมูก็จะเปื่อยนะครับ ครับแล้วก็จะใส่สามเกลือลงไปนะครับรากผักชีกระเทียม พริกไทยดำนะครับ นะ ปกติจะห่อผ้านะครับแต่วันนี้เราเอาแบบบ้านๆนะครับสูตรนี้นะครับ ครับเราปรุงเครื่องรสชาตินะครับใส่ ผงปรุงรสนะครับ ก็ ซีอิ๊วขาวครับ ประมาณสองทัพพีนะครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วก็ทยอยมาใส่มะระลงไปนะครับ เพราะว่ากระดูกหมูนี่ใกล้จะเปื่อยเลยนะครับให้มัน แมทกันพอดีนะครับ เปื่อยพร้อมกันแล้วก็ ถ้าเราใส่ มะระพร้อมกระดูกหมูนี่อาจจะมะระนี่อาจจะเละก่อนนะครับ ครับแล้วก็ ตุ๋นนะครับตุ๋นให้เข้ากันนะครับ ให้ รสชาติกลิ่นมะระนี่เข้าไปในน้ำน้ำซุปนะครับ ครับเราจะใส่เหล้าจีนนะครับ ประมาณหนึ่งฝา หนึ่งฝาเหล้าจีนนะครับตุ๋นนะครับให้กลิ่นหอมมันหน่อยนะครับ แต่งกลิ่นหน่อยครับแล้วก็ให้มัน flavor ครับกลิ่นรสชาติหอมครับ ครับปิดปิดฝาตุ๋นไฟอ่อนไปเรื่อยนะครับ ตุ๋นนะครับสตูตุ๋นนะครับ ครับ ตุ๋นจนจะได้ที่แล้วครับ กลิ่นน่าทานจังครับนะครับหอมนะครับ นึกถึงสมุนไพรไทยก็มีเป็นผักมีหลาย ชนิดนะครับมะระก็อยู่ในหนึ่งชนิดที่มีสรรพคุณ นะครับต่อสุขภาพนะครับ รอสักพักครับจนจะเสร็จแล้วครับ
ครับก็จะได้ครับแกงจืดกระดูกหมูอ่อนมะระนะครับ เป็น อาหารเพื่อสุขภาพครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รายการของเรานะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับสวัสดีครับ